อ่าสวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนยางในนะครับมอไซค์นะครับ จะเป็นในหรือนอกก็ได้นะครับ การ การถอดประกอบก็คล้ายๆกันนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราถอดน็อตเบอร์สิบเก้าออกก่อนนะครับ ที่ยึด เป็นยึดเพลานะ ตัวนี้ใช้เป็นเบอร์สิบเจ็ดนะฮะ ปกติเป็นเบอร์สิบเก้า เนื่องจากว่าเป็นน็อตแต่งนะครับ ตัวนี้ เป็นเพลาแต่งที่ใส่ใหม่นะครับ เป็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นเบอร์สิบสี่นะ ตัวนี้เบอร์สิบเจ็ดเหมือนกันนะ เป็นเพลาหัวน็อตสองฝั่ง การถอดนะครับ ระวัง น็อตนะครับน็อต เราอย่าลืมเด็ดขาดนะครับ น็อตเบรก น็อตตำแหน่งต่างๆ อย่าให้ขาดให้เกินนะครับ <laughs> อันตรายนะ ขาดเกินนี่อันตรายมากๆ สำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าก็ ให้สลับยางนะครับ สลับยางจาก ยางข้างด้านหลังนะครับ ไปใส่ ด้านหน้านะครับ แล้วก็เปลี่ยนยาง หลังใหม่นะครับ เพราะว่ามีขอบวงล้อที่เล็กนะครับ ขอบยางนะมียางที่เล็ก แดดเริ่มมาแล้วครับเนี่ย ตอนนี้ เราจะขยับขึ้นไปสักนิดนึงนะ การทำงานต้อง ระมัดระวังนะครับ safety ก่อนนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะขยับรถไปนิดนึง จากนั้นเราก็ถอดเพลาออกนะครับ นั่งอยู่ จะมีแหวนรองต่างๆนานาต้องจำให้ได้นะครับ ว่าถอดมาจาก ตำแหน่งไหนบ้างนะครับ แล้วก็ถอดชุด สเตอร์นะครับ ซ้ายออกนะครับ ระวัง ยางกันกระชากหล่นนะครับ แล้วก็ถอดเบรกฝั่งนี้ออก ชุดครอบเบรกนะครับนี้ เราก็จะได้ล้อนะครับ ที่ถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาถอดยางกันนะครับทีนี้ ชึบ อ่ะเราต้องถอด หัวไขซ้อนออกก่อนนะครับ ที่ตำแหน่งนี้นะฮะ ถอดฝา ปิดจุกลมออกนะครับ ก็ถอดไขสอนนะครับด้านใน นะถ้าไม่มีก็กดกดปล่อยลมนะครับแล้วก็น็อตเบอร์สิบสอง แล้วก็ขันออกนะครับเบอร์สิบสองออกก่อนนะครับ พอดีลูกค้ารออยู่นะครับอาจจะทำเร็วนิดนึงนะครับ การงัดยางนะครับก็ ไล่ขอบนะครับกดบีบขอบนะครับยางการกระชากถ้ากลัวหายก็เก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็กดขอบนะครับยางให้ ลงสม่ำเสมอนะครับ จากนั้นนะครับไล่ยางให้ไป อ่าอยู่ตำแหน่งที่ฝั่งเดียวนะครับคือการ กดขอบนะครับ ให้จาก ฝั่งไหนก็ได้นะครับอยู่ฝั่งฝั่งตรงข้ามหัวหัวเติมลมก็ได้ แล้วก็ งัดนะครับออกมานะครับ โดยง่ายๆนะครับ ไม่ต้องออกแรงอะไรมากนะครับตัวนี้ เพราะว่าเป็นล้อที่เป็นโลนะครับล้อโล พอเวลาตั้งซี่นี้จะดึงเข้าเยอะนะครับแล้วก็ยางเป็นยาง ที่ซื้อใส่ใหม่นะครับ ก็เลย อ่าไม่มีความแข็งแรงนะครับไม่มีความแข็งนะครับของขอบยางนะครับ ถ้าบางรุ่นนี่ลวดหนาปึ๊กนะครับ ของ มิชลินอย่างนี้นะครับงัดยาก อ่าเราก็ถอดออกมานะครับก็คือยางในนะครับ ต่อมายางนอกนะครับ เรากดขอบด้านไหนด้านหนึ่งนะครับกดยางไว้นะครับแล้วก็ดึงออกมานะครับ ดึงออกมาหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ แล้วก็ได้ทำการถอดยางเรียบร้อยนะครับออกจากวงล้อนะครับ ชุดนี้เราจะไปใส่ด้านหน้านะครับ นี่ใส่ด้านหน้านะครับแล้วก็จะมีชุดใส่ อ่า แทนวงล้อเดิมนะครับก็คือยางนอกนะครับเส้นนี้เราไล่น้ำก่อนนะครับ การมือลูบลูบดู มือมือเรานี่แหละฮะ สัมผัสมือนี่แหละครับ ไม่ใช่ริวจิตสัมผัสนะ สัมผัสสัมผัสดูนะครับมีน้ำมีอะไรหรือเปล่าก่อนที่จะใส่นะจริงๆจริงเส้นนี้ไม่มีนะ ผมก็ตรวจสอบก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ดูนะครับ ก็จะมีลูกศร เห็นไหมครับ คือไปด้านหน้านะครับ จับเทียบเลยครับ ชุดสเตอร์อยู่ด้านซ้ายมือนะครับกดเข้าไป นะครับ ก็ดึงขึ้นมาครับ ตอนนี้ก็เข้าไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็งัดเข้ามานะครับทีนี้ อ่าเสร็จแล้วครับ เหลือใส่ยางในครับทีนี้ นี่คือยางในใหม่นะครับวอลแม็ก นะครับใหม่จากรถสดจากถุงนะ นะครับ ก็ หลายหลายท่านนะครับ สอบถามว่าทำไมทำเร็วจังนะ เพราะบางทีก็จากความชำนาญนะครับ เราทำประจำประจำนะครับ หลายๆคนนะครับซื้อมาทำเองก็ต้องหอบมาให้ช่างทำให้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยได้ทำบ่อยเนาะ บางทีอาจจะประหยัดค่าใช้จ่าย ถามว่าถามว่าทำได้ไหมนะครับ ถ้ายางมันไม่แข็งมากก็ทำได้นะครับ บางทีก็ลืมน็อตนะครับ ลืมใส่ลูกปืนก็มี นะครับ ก็หลากหลายนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้นะครับสามารถทำได้เองได้ หลายๆอย่างก็ <laughs> ยังต้อง ให้ช่างทำให้นะครับ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ และ การรับประกันในการทำงานนะครับ มีปัญหา เราก็สามารถพูดคุยกับช่างได้ แต่ว่าทำเองนะมีปัญหาเองก็ จะไปคุยกับใครก็ไม่ได้นะ <laughs> โอเคนะฮะแล้วก็ใส่ยางในเข้าไปนะครับ ด้านจุกลมนะครับ ดันเข้า แล้วก็ล็อกด้วยน็อตเบอร์สิบสองด้านบนนะครับ จากนั้นนะครับไล่ยาง ให้ลงนะครับใน วงล้อนะครับทั้งหมด ความปลอดภัยต้องมาก่อนนะครับ แล้วก็ กดขอบเข้าไปนะครับ จากนั้นงัดครับ เหยียบขอบฝั่งหนึ่งไว้แล้วก็งัดเข้า ก็คืออ่าเสร็จสิ้นนะครับ ตอนนี้เราก็เติมลมได้ เติมลมนี้เราต้องดูขอบนะครับว่า ยางขึ้นขอบหรือเปล่านะครับ ถ้ายางไม่ขึ้นขอบเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปวิธีไล่ขอบให้นะฮะ ว่าทำแบบไหนนะครับ เอาเติมแบบพอเหมาะก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเติมซ้ำอีกรอบก็ได้ แดดค่อนข้างร้อนนะตอนนี้ ทีนี้เราก็ยึดน็อตนะครับเบอร์สิบสองด้านบน ให้เรียบร้อยนะครับ ให้ตึงๆมือนะครับ ปิดฝาไว้ก่อน แล้วก็ประกอบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบเข้ากับ รถนะครับทีนี้ เสร็จสิ้นนะครับในการงัดแล้วก็ถอด ยางนะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบกัน สำหรับการประกอบก็เหมือนเดิมนะครับ อะไรถอดก่อนใส่ทีหลังนะครับอะไรถอดทีหลังใส่ก่อนนะ ชุดเบรกนะครับก่อน จากนั้นก็ยางกันกระชากนะครับ ยางกันกระชากทั้งสี่นะ เราจะมีล็อกของเขาอยู่นะครับ ถ้าใส่ไม่ตรงก็จะไม่สามารถ ใส่ชุดดุม ของสเตอร์นะ แล้วก็จะมีบูชฝั่งซ้ายนะครับ บูชฝั่งซ้ายที่อยู่กับ อยู่กับสเตอร์นะครับ ก็ยกขึ้นนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับ แล้วก็ขันน็อตเพลานะครับให้เรียบร้อย อย่าลืมตั้งโซ่ให้ลูกค้าด้วยนะครับ ตั้งโซ่ให้ลูกค้าให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็น็อตนะครับน็อตที่ยึดขา ฝาครอบเบรกนะครับ สำคัญนะครับเบรกนะครับตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับล้อหลังเดี๋ยวเราจะไป ลุยล้อหน้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ก็ฝากกดถูกใจกด ติดตามนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะไปดูการถอดประกอบล้อหน้านะครับ สวัสดีครับ